สวัสดีครับ SunitJo นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่บ้านโนนศิลานะฮะ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นถนนสายมิตรภาพนะครับ จาก อำเภอเมืองพลมุ่งหน้ามาที่อำเภอบ้านไผ่นะฮะ แล้วด้านซ้ายมือนะครับ จะสังเกตเห็นพอถึงหมู่บ้านโนนศิลานะฮะ จะมี ประเภทนี้ครับที่เขาขายกันนะฮะ จะเป็นพวกน้ำผึ้งป่านะฮะ น้ำผึ้งป่าแบบนี้นะ ที่เขาขายกัน เดี๋ยวจะให้ชมภาพกันนะครับว่าน้ำผึ้งป่านี้มันเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งก็ต้องเป็น ผึ้ง ที่เขาเอามาจากบนกิ่งไม้นะฮะ ที่ว่าเป็นตีมาจากกิ่งไม้นะครับเป็นแท้เลยนะครับ เราจะสังเกตกันได้นะฮะ ก็เนี่ยครับ อันนี้จะมีสังเกตดูจะเป็นมาตัดมาจากกิ่งไม้เลยนะฮะนี่ครับ พวกผึ้งนี้เขาเวลาที่ เขาไป ทำรังฮะอยู่ในป่านะครับ แล้วก็มีชาวบ้านไปพบนะฮะ แล้วก็ก็จะ ตัดมานะฮะ ตัดมาแล้วก็เพื่อเอามาขายนะฮะ บางคนก็ได้สองรังสามรังก็เอามาส่งต่อให้กับร้านค้าที่เขาขายแบบนี้นะครับ อ่า ก็คือว่าให้ อ่า นักท่องเที่ยวได้มาซื้อกันนะฮะ นี่ครับ เป็นน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ สังเกตได้จากมีตัวนะครับ นี่ครับ เห็นตัวนะฮะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งอยู่ด้านบนนะครับ ก็ทุกท่านก็ทราบดีนะฮะว่าหัวน้ำผึ้งก็อยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวของรังตัวอ่อนเขานะฮะ แต่เขาก็กินได้นะครับ คือถ้าเป็นตัวอ่อนมันจะเป็นเหมือนตัวหนอนนะฮะ ตัวขาวๆนะครับ ที่ยังไม่เป็นตัวแก่แบบนี้นะฮะ ก็สามารถกินได้นะครับ มันจะออกมันๆนะครับ นี่ฮะ อันนี้หมุนให้ดูอย่างดีเลยนะครับ <laughs> นี่ฮะ อ๋อ อันนี้ถ้าเกิด เอาไปอ่าบรรจุขวดก็ได้นะครับ โดยการบีบน้ำผึ้งนะ ตรงนี้นะครับ คือถ้าบางคนอยากได้น้ำปริมาณเยอะๆก็ต้องซื้อหลายๆลังนะครับ เพื่อเอาไปบีบ ให้ได้นะครับ แต่ว่า เขาจะมีขายแบบเป็นขวดก็มีนะครับ ด้านนี้นะฮะ เป็นขวดแบบนี้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำผึ้งแท้หรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ต้อง เอ่อคิดกันเอาเองนะ เพราะว่าSunitJoก็ไม่เคยชิมเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้ไม่แน่ใจว่าขวดเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าจะให้ชัวร์นะครับ ต้องเป็นน้ำผึ้งแบบที่มีรังนะฮะ เป็นรังแบบนี้เลยนะครับ เพื่อความชัวร์นะว่าจะเป็นน้ำผึ้งป่าแท้นะครับ นี่ครับ อันนี้รังเท่าไหร่ครับราคา ราคาไม่เท่ากันเหรอ
ว้า
ราคาไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
บ่จ้า
อ๋อ ราคา
อยากให้รังหน่อยนังไง
อ๋อ ราคาขายไม่เท่ากันนี่ครับคุณป้าเป็นเจ้าของนะฮะที่แกขายอยู่ทุกวันนะฮะ
หน่อยรังไง
มีรังน้อยรังใหญ่นะฮะเอารังน้อยเดี๋ยวนะสมมติอันนี้แหละครับคุณป้านี้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท
อ่าไม่ถึงร้อยโอ้ถูกนะฮะเนี่ยรังใหญ่ด้วยเนี่ยแปดสิบบาท อันนี้ผมว่าคุ้มนะครับเพราะว่าโอ้โหหายากมากนะครับ สมัยนี้ด้วยนะฮะผึ้งผึ้งป่านะครับแท้ๆนะครับ ตัวนี้เราจะได้ทั้งน้ำผึ้งนะครับแล้วก็ได้กินรังมันด้วยนะตัวอ่อนนะฮะ นี่ครับ อ๋อแปดสิบบาทแสดงว่าไอ้บนนี้ก็ไม่ถึงแน่เลยเนี่ย
ถึงค่ะ
ไอ้บนนี้ประมาณหกสิบบาทประมาณนี้ห้าสิบบาทอ๋อไม่ถึงร้อยครับนี่ครับ
หลายราคา
มีหลายราคาแต่จริงๆแล้วไม่ถึงร้อยนะฮะนี่บางคนมีตังค์เยอะๆนะฮะซื้อหมดเลยนะครับอย่างเช่นหมดนี้นะน่าจะประมาณสัก เอ่อไม่ถึงห้าร้อยนะครับเนี่ย หมดนี้นะห้าร้อยได้ไหมไม่ถึง
ค่ะ
เนี่ยไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงหรอกค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลังนะครับ
เล็ก
อ่าเป็นลังเล็กนะฮะ แล้วก็จะมีอ่าผึ้งอีกแบบนึงนะเขาเรียกว่าผึ้งหลวงนะผึ้งหลวง โอ้แบบนี้นะครับสุดยอดนะผึ้งหลวงนี่ตัวยังมีอยู่เลยครับ ตัวนี้ไม่ต่อยคนนะป้า
ต่อยเหมือนกันเก็บ
ต่อยเหมือนกัน
เก็บเหมือนกัน
แต่ตอนนี้มันคือว่ามันไม่ไม่นั่นแล้วนะมันคงไม่ดุ
มันกำลังออก
อ๋อมันกำลังออกเหรอ ตัวนี้
จะออกมาก็ก็เก็บไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แปะไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆละจ้า
มันจะออกมาจากจากรังนะฮะคือเป็นตัวแก่มันจะเหมือนจะมันโตมาเรื่อยๆครับพอโตเสร็จมันจะ
ค่ะ
มันจะโผล่มาจากรังนี่ฮะคือโผล่แล้วก็จะบินหนีไปนะฮะ คือเป็นช่วงเจริญเติบโตของเขานั่นเองนะครับนี่ครับนี่ครับออกมาเริ่มโผล่ออกมาฮะนี่ครับ เนี่ยสังเกตดูฮะอันนี้เป็นผึ้ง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 อ่อนนะฮะแต่ว่าก็ไม่ก็สามารถ อ่าสามารถอ่า เรียกอะไรอ่ะใช้ได้ต่อต่อยคนได้เหมือนกันนะฮะนี่ครับเป็นผึ้งผึ้งออกจากรังผึ้งจะโผล่นะฮะนี่ครับผึ้งจะเสด็จวันนี้ครับนี่ครับตัวนี้แล้วฮะ สังเกตดูง่ายๆฮะนี่ครับ ตอนนี้คือไอ้พวกที่ปิดปิดรูอยู่เนี่ยคือจะอยู่ในเขาเรียกว่าตัวตัวแก่นะฮะเพื่อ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 มันจะออกมาพอมันได้ที่โตเต็มวัยนะมันจะออกมาแบบนี้ครับนี่ลักษณะตัวนี้ ที่แรกจะโผล่หัวมาแบบนี้นะครับไม่ทราบกล้องมาเห็นไหมฮะมันจะโผล่หัวมาดำๆแบบนี้ฮะนี่นี่พร้อมจะออกทางนั้นเลยครับเนี่ย พร้อมที่จะออกมาจากรังนะฮะนี่ครับ โอ้บางท่านบางท่านไม่เคยเห็นนะฮะสำหรับผึ้งผึ้งหลวงนะที่ว่าผึ้งจะเคยออกจากรังนะฮะ อันนี้เป็นบินแรกนะฮะถ้าเป็น ไฟล์บินนะฮะเหมือนเครื่องบินนะครับเขาเรียกว่าไฟล์แรกนะฮะในการบินนะครับ คือพอออกมาจากรังเสร็จปั๊บเขาก็เริ่มจะ ขยับปีกขยับอะไรพวกนี้นะครับเริ่มจะกายบริหารเริ่มจะขยับปีกนะฮะนี่ครับ นี่ฮะพอขยับปีกขยับร่างกายได้ที่ก็เริ่มจะบินนะครับแบบตัวนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มบินนะฮะนี่ครับ เพราะว่าเขาก็ต้องมาทำ สูดอากาศภายนอกนะฮะแล้วก็ มาขยับ ร่างกายนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการบินไฟล์แรกของเขานะฮะนี่ครับ ตัวนี้นะครับ นี่ฮะสักพักเดี๋ยวก็จะบินนะนะครับเริ่มกางปีกแล้วครับ อันนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะอยู่ข้างทางนะฮะ นี่เป็นถนนสายมิตรภาพนะฮะมุ่งหน้าไปทาง อำเภอบ้านไผ่นะครับแล้วก็ไปขอนแก่นต่อเนื่องนะครับ นี่ครับอันนี้ถ่ายทำให้ชมนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับยังไงก็ ให้กำลังใจSunitJoนะครับโดยการกด subscribe หรือว่ากดติดตามด้วยนะครับในการ ทำงานของSunitJoนะครับ จะได้ถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับสุดยอดนะครับผึ้งหลวงนะครับ ผึ้งหลวงแล้วก็ผึ้งป่าครับด้านโน้นนะครับน้ำผึ้งป่านะครับแล้วก็นี่เป็นผึ้งหลวงนะครับอันนี้ น่าจะทานได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาทานอะไรตรงไหนนะเพราะว่าไม่มีหัวน้ำผึ้งนะครับตรงนี้นะครับ หัวน้ำผึ้งจะไม่มีน่าจะทานตัวอ่อนนะครับแต่ตัวนี้อาจจะทานไม่ได้แล้วนะครับก็คือเหมือนกับโชว์นะครับนี่ครับมันจะมีร่องที่ตัว อ่าตัวที่ว่าโตเต็มวัยออกไปหมดแล้วนะฮะก็เหลือที่โผล่มาหัวดำๆนี่ครับที่พร้อมจะ ออกมาโบยบินนะฮะพร้อมที่จะบินเป็นไฟแรกนะฮะแต่พวกนี้ก็น่าจะใช้เวลาอีกสักเอ่อสี่ห้าวันนะฮะพวกนี้นะครับที่ปิดรูอยู่เนี่ยครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJoครับ ผึ้งหลวงนะครับผึ้งป่า ที่หมู่บ้าน เอ่อ โนนเอ๊ะโนนอะไรสักครู่ โนนทันโนนสวรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งครับที่เอ่อ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับSunitJoครับ
ไปทวงง่ายๆมั้ย